เอาประเด็นเรื่องกรณี ตกลงเทวดาอยู่ที่เพื่อไทยหรืออยู่ที่พลังประชารัฐ
ค่ะ
เพราะเพื่อไทยบอกอย่าบิดยังไงก็ไม่สำเร็จหรอกพลังประชารัฐทั้งนั้นน่ะ ขณะเดียวกันพลังประชารัฐบอกอยู่เพื่อไทยต่างหาก
บอกว่าก็ย้อนกลับไปเวลานั้นนะตอนมีเรื่องอ่ะเขาอยู่กับคนของคุณ
เมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมเป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาบอกประเด็นที่ฝ่ายกฎหมายเพื่อไทยเตรียมดำเนินคดีกับคุณปิยะตะวิชัย โฆษกพลังประชารัฐพาดพิงบุคคลของพรรคเพื่อไทยเชื่อมโยงยาอันครุปอาดีอาเนี่ย พูดบ่อยจนงงแล้วเนี่ยไอคอนกรุ๊ปเนี่ย
ค่ะ
มีเสียงเนี่ย
หลายเรื่องมีลักษณะที่อาจจะมีลักษณะที่เข้าข่ายการป้ายร้ายป้ายสี นะครับฝ่ายกฎหมายก็คงไปดูครับโดยทั่วไปถ้าทำให้เกิดความเสียหายก็คงต้องมีการอาจจะต้องมีการฟ้องร้องกันเพื่อทำให้มันเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนเพราะเวลานี้คนที่หยิบเรื่องราวเพื่อที่จะสร้างประเด็นโดยไม่มีฐานข้อเท็จจริงผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นของตัวเองหรือเปล่าอันนี้อยากให้พิจารณาให้ถ่องแท้
การพูดถึงกลุ่มสามมิตรในลักษณะที่ว่าอาจจะเชื่อมโยงกับนักการเมืองสอเสือเนี่ยค่ะ
ไม่ทราบให้ก็ไปว่ากันเองนะครับเกี่ยวพันใครคนนั้นก็ไปว่าถ้าไม่เอ่ยถึงรายละเอียดเขาก็อยู่กันเฉยๆนะครับแต่ยืนยันได้ว่าไม่มีส่วนของพรรคเพื่อไทยไปเกี่ยวข้อง
อาจจะเกี่ยวข้อง
ผมไม่อยากเดาอะว่า สอเสือเป็นใครสอเสือก็มีตั้งโอ้โหเป็นร้อยมั้งนะครับมอม้าเป็นใครกอไก่เป็นใครฮอนกฮูกเป็นใครไม่อยากเดาอะถ้าพูดมาให้ชัดส่งมาเลยทำหนังสือถึงเราว่ามีข่าวอย่างนี้ทำให้เสียหายด้วยพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้เราจะตั้งกรรมการสอบแล้วเราก็ให้กระบวนการยุติธรรมได้ดำเนินการไป
คุณภูมิธรรมยังบอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้ก็เดี๋ยวจะต้องให้ฝ่ายกฎหมายไปดูในรายละเอียดแต่ที่จริงยังมีการกล่าวหาพรรคเพื่อไทยอีกหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องการขายชาติแล้วหลายเรื่องยิ่งกว่าจินตนาการดังนั้นถ้ามีหลักฐานเนี่ยเอ่ยชื่อผู้เกี่ยวข้องมาเลยดูแล้วคนที่ออกมาเปิดอักษรย่อเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยโดยตรงนะแต่ก็มีบางคนที่มีการเปิดเผยอักษรย่อมาแล้วออกมาชี้แจงไปแล้วอย่างเช่นอักษรย่อมอม้าคุณมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมก็มาชี้แจงแล้วว่าทำไปตามหน้าที่หรืออีกคนที่เคยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ลาออกไปนานแล้วเอามาโยงกับพรรคเพื่อไทยไม่ได้อย่าเอาทุกอย่างเป็นการเมือง ผมก็ไม่มั่นใจว่าการทำแบบนี้เป็นการเบี่ยงเบนประเด็นของตัวเองหรือเปล่าอยากให้พิจารณาให้ถ่องแท้อะไรที่เกินเลยไปก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งจริงๆทั้งหมดนะคะที่คนของพรรคเพื่อไทยออกมาตอบโต้พลตำรวจโทปิยะตะวิชัยเนี่ยนะคะมีหลายคนเลยค่ะคุณภูมิธรรมคุณบุ๊กดนุพรโฆษกพรรคใช่ไหมคะมีคุณมณพรที่บอกตัวเองนี่แหละอักษรย่อมอม้าแล้วก็อีกหลายคนฝากพลังประชารัฐเนี่ยก็คือพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยเนี่ยค่ะโฆษกพลังประชารัฐผู้เปิดตัวย่อ ก็ยังเป็นคนเดียวของพรรคพลังประชารัฐที่ออกมาตอบโต้นะคะ ก็บอกว่าไม่ได้กล่าวหาไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสี แต่ว่ามันมีความเชื่อมโยง แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมอะค่ะ อย่างเช่นบอสแซมยุรนันท์ภมรมนตรี ก็เคยลงสมัครผู้ว่ากทมของพรรคเพื่อไทย เคยลงสมัครสสของพรรคเพื่อไทย แล้วก็กล่าวถึงบอสก้องที่ทำรายการดังรายการหนึ่งแล้วเอาบอสดิไอคอนไปออก ก็เคยอยู่พรรคเพื่อไทย ย้ำว่าไม่ได้ใส่ร้ายนะ แต่มันเชื่อมโยงไปถึงแล้วจะมาปฏิเสธได้ยังไง บางช่วงเนี่ยท่านโฆษกยังบอกด้วยค่ะว่านี่ปี 67 แล้วนะ เล่นการเมืองอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกันแบบนี้
อ้าวท่านผู้ชมนี่คือข่าวจักรวาลดิไอคอนโยงมาการเมือง
ค่ะ